ญาณสังวร ที่จังหวัดชล เดี๋ยวนี้ก็ท่าน สุชาติ ท่านสุชาติเป็นคนพัทยา แต่เวลาบวชแล้วไปอยู่ที่นี่ กลายเป็น พระวัดป่าวัดตาดไป อยู่เป็นประจำมาเลยออกจากนี่ปั๊บก็ไปอยู่ที่วัดญาณสังวรเท่านั้นไม่ได้ไปไหนนะ ออกจากวัดป่าวัดตาดเขาไปอยู่วัดญาณสังวรจนกระทั่งป่านนี้แล้ว เมื่อเร็วๆที่ที่เราไปกรุงเทพเราก็ไปเยี่ยมเลย ไปเยี่ยมวัดญาณสังวรก็ท่านสุชาตินี่อยู่นั่น ดูลักษณะท่าทางมีหลักใจ ถ้าอยู่นั่นมาเป็นประจำเลยนะพอออกจากนี่ก็ ไปอยู่วัดญาณสังวรเลย แล้วไม่ได้โยกย้ายไปไหนจนกระทั่งป่านนี้นะ แต่สถานที่นั่น เป็นที่สงบสงัดดีด้วยนะ ท่านอยู่ที่นั่นท่านคงจะระมัดระวัง หรือคือท่านจะ อะไร เข้มงวดกวดขันทาง ประชาชนหรือใครๆก็ตามแม้ที่สุดข้าราชการ ที่จะไป ทำงานทำการอะไรและไปทำลายป่า ท่านอาจจะ เป็นผู้ดูแลรักษาและเข้มงวดกวดขัน ในเรื่องเหล่านี้อยู่ไม่น้อยเหมือนกัน เพราะวัดญาณสังวรเป็นป่าจริงๆโดยเฉพาะนะ แล้วนอกนั้นเลอะเทอะไปหมดแล้วล่ะ คือ ตัวตัว ทำเลวข้างนอกนี่เลอะเทอะ เป็นตลาด ไปหมดเลย ท่านจะไปดูวัดญาณสังวรจริงๆไปนี่พอไปถึงวัดหลีมันมีทาง มีทางรอบๆไปดูขึ้นโน่นเลย เราไปแล้วก็ไปขึ้นโน่น เราก็ไปโกงถ้าไปโกงไปถูกตลาดคน ดีว่าดีดี เราเคยไปพักอยู่แล้วพักวัดญาณสังวรนี่แหละ ไปองค์เดียว ให้เขาไปส่งเงียบๆ ไป บาทก็ไม่เอาไป เขาไปส่งเงียบๆคือไม่ให้ใครทราบเลยละ พอเรียกรถเข้ามา ปุ๊บไปส่ง วัดญาณสังวรให้ เขาก็ไปส่ง ไปไม่ได้จะบอกใครแล้วว่าเราไปไหนมาไหนเรา ไปเราก็ไปอยู่ด้วยเลย พักข้างเดียว เว พวกกระช่อนกระแตมี เงียบสงัดมากทีเดียว มันเป็นดงจริงๆ ที่ที่ตัว พระญาณสังวรจริงบนเขาเนี่ยเป็นป่าจริงๆข้างนอกเป็นตลาดคน เลยท่านสุชาติท่านไปอยู่ ท่านก็อยู่บนบนหลังเขาวัดดอยโอวัดพระญาณสังวรอยู่ในป่าเลย จนกระทั่งทุกวันแล้ว ท่านเป็นคนพัทยา เออมาบวชแล้วมาอยู่ที่นี่มาอยู่เป็นประจำเลยงาน ออกจากนี้ปั๊บเข้าวัดญาณสังวรจนกระทั่งบัดนี้แล้ว อยู่นี่ลักษณะท่าทางท่านมีหลักมีเกณฑ์ดีแล้วกวางเยอะนะ อยู่ที่ท่านอยู่นะกวางเยอะ เขากวางไปปล่อยเลย คนอยู่ในรักษา มันน่ารักเลยกวาง กวางเห็นคน เห็นคนที่ว่าน่ารักก็คือว่า ไปพอคนไปเจอกับคนก็ขาหากินเต็มเลยนะพอไปเจอคนก็ทำท่าวิ่งวิ่งบ้ามืออะไรวะมือใครเลี้ยงมือไว้ใครก็ว่าเลย มันทำท่ากลัวอยู่ปั๊บมือไปเลยอยู่เฉยเสียเหมือนกันนะทำท่ากลัวเห็นเอาไปปุ๊บปั๊บมือปุ๊บปั๊บไปกินยาอยู่แล้วเสียอย่างนั้นไง เราไปเห็นเอง กว้าง คือ คือวัดวัดยาสบาย มันมีพวกสัตว์ป่ามีเยอะเขาเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ พวกหมาในก็มี พวกหมาใน มีสัตว์หลายชนิด ไม่ใช่เพียงหมาในนะ พวกหมูพวกกวางพวกอะไร เขาทำเป็นตาข่ายตาข่ายล้อมไว้ พวกหมาในก็เป็นหมาในเป็นฝูงฝูง พวกหมูพวกกวางพวกอะไร เนี่ยคือว่าวัดญาณสังวรเลยว่าขวาง และเป็นทำเล เลี้ยงสัตว์ได้ดี สัตว์ป่าเอาไปเลี้ยงก็คือ แล้วก็อยู่เลย มีตาข่ายตาข่ายรั้วตาข่าย ให้สัตว์อยู่เป็นล็อกเป็นล็อก เขาหากินตามนั้นแหละ แล้วก็ไปพัก พักคือเที่ยก็ไป ทำไปเอง ตอนนั้นโรคอะไรโรคหัวใจมันก็เริ่มหนักมาก หมอเขา แนะนำ คือไม่อยากให้รับแขก พอรับแขกก็เกี่ยวกับการพูดการจาโรคนี้ มันจะเริ่มได้เร็วกว่า อะไรเรื่องราวมา เราถึงจะไปอยู่ที่ทางบรรยายสวรรค์ ไปทางพัทยา แต่ แต่เพียงเขตพัทยาเฉยที่เราอยู่จริงเราอยู่ใน สวนมะพร้าวลึกๆอยู่เขตพัทยา เงียบ นั่นเรียกว่าหลีกหลีกคนตอน หมอเขาแนะนำ ขอให้เว้นรับแขกรับคนเพราะว่า เราจึงไปอยู่ที่แรก ทางพัทยาอยู่ได้อยู่นะ สกัดดีเสียเลย ไปอยู่ในสวนมะพร้าวเขา ไอ้เราอยู่อะไรก็รู้นะ มันซอกแซกไปเห็นหมด ว่าที่ไหนไปเห็นหมด ในเมืองไทย มันไปเห็นหมดแหละ ว่าที่ไหนว่าที่ไหน ไปทั้งนั้น ไม่ค่อยจะเที่ยว ไอ้แบบฉี่ชวน เขาคือทางภาคใต้ ไม่ค่อยมีเวลาให้ไป ไปสองสามเที่ยวก็ไปเรื่องกิจจำเป็นงานจองจำไปเสียเขายืมบนไปงานด้านงานนี้ก็ถูกจองจำไป ไปเสร็จแล้วก็ขาด ไม่ได้ไปตามวิทยาศัย ไปตอนหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งตั้งต่อเก่าเที่ยวไปกลับมาอาทิตย์หนึ่ง ไปทางภาคใต้ เรียกว่านานพอสมควร เพียงอาทิตย์เดียว นอกนั้นไม่ได้ละผ่าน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 แต่ตามการ เขายืมบน เขาก็ถึงด้วย เขาโกงเขาเก่งที่ไหน ว่ากระทรวงมหาดไทย เขาอยู่บน อยู่บนไม่ใช่อยู่บนธรรมดาแล้วเขามาขอร้องถึงเราจึงไปให้ถ้าอยู่บนธรรมดาเราไม่ไป เขามาขอร้องให้ไป ถ้าเขาโกง เราไปพักทางนู้น เออ พอพูดทางนี้ก็ มันน่านำมาพูดนะ เขาเรียกตกว
ตมครับ
ต่อไปว่าตัว
ตำรวจ ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
เออที่ที่อยู่นรา
ครับ
นราธิวาส
ครับ
จังหวัดนราธิวาสที่สุดเลยนะ
ครับ
อืม ชื่อ พันพันโท หรือพันโทวีระหรือว่าอะไรนะ ตอนแรกแกเป็นพันโท แกเป็น เป็นหัวหน้าตมอยู่ที่อะไรที่นราธิวาส คือคือมันมันน่าคิดนะ ที่น่าคิดก็คือว่า แต่ปกตินี่ แกสั่ง ลูก ลูกสาวเป็นคน ใส่บาตรประจำทุกวันทุกวันแกสั่งตายตัว ให้ให้ลูกสาวทำเป็นภาระของลูกสาวเลยว่างั้น แต่แกเองก็ไม่ได้ไปละ แก แต่ในคืนวันนั้น มันเป็นอะไรชอบคนอยู่แกว่านั่นนะแกพูดโกงๆเลยและติดสอยห้อยตามเราทั้งวัน บอกว่าให้ไปทำงานแต่ที่บอกโอ้ยผมมีลูกน้องว่ากันแล้วเอารถเอารถตามส่งเราไปเที่ยวนั่นแถวนี้เลยซอกแซกนราธิวาสไปแลกหมดเลย คือตวคนนี้พาไปพาไปเที่ยวซอกแซกซิกแซก ที่ละที่ที่น่าคบคันอดีน่าคิดนะ เราไปพักอยู่วัดประชาภิรมย์ ไปในงาน เขากง เขาได้บวชทางราชการละเขาได้บวชไป แล้วไป เขาเป็นห้องเป็นล็อกเป็นล็อก ติดไว้ อาจารย์นั้นอาจารย์นั้นอาจารย์นั้นมาจากจังหวัดนั้นจังหวัดนั้นมีแต่อาจารย์ที่มีชื่อเสียงเท่านั้นละ ดังๆเท่านั้นละ เข้าใจไหม เราก็เป็นดังอยู่ห้องนั่นแหละ ติดป้ายไว้ว่าอาจารย์มหาบัวว่ากัน ที่ลูกศิษย์มันไปเห็นทันที เรานึกว่าไม่มีลูกศิษย์แถวนั้นเอ้ยลุมก็ไปในห้องอาจารย์มหาบัวอะไรบ้างกว่าเพื่อนลุมลุมอยู่ตลอดเวลา ไปเฉพาะงานเขา ตอนที่ธรรมดาแล้วก็ไปพักรออยู่ด้วยวัดประชาภิรมย์ นั่นแหละ บิณฑบาต ที่ที่สำคัญก็คือพันโทวีระนี่แกเป็นหัวเป็นหัวหน้าตว ตรวจค้นเข้าเมืองหรืออะไร
ครับตรวจคนเข้าเมืองครับ
ฮะ
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองครับ
เขาเรียกแต่ ตมตมเฉย ให้ไปแกบอกว่า วันวันนี้พ่ออยากใส่บาตรเป็นกำลังที่เดียวไม่ทราบเป็นยังไงเลย พูดให้ลูกสาวฟัง แล้วให้รอ ถึงเวลาแล้วให้มาบอกนะพ่อจะลงไปใส่บาตรด้วยว่างั้น บอกลูกสาวไว้ พ่ออยากใส่บาตรเป็นกำลังไม่ทราบเป็นยังไงมันเป็นอยู่ในจิตว่างั้นบอกให้ลูก วันพรุ่งนี้พ่อต้องไปใส่บาตรว่างั้น ไปก็ ที่เราอยู่วัดประชาภิรมย์อยู่องค์เดียว เขาจัดไว้แล้วสำหรับสำหรับอะไรเรียบร้อยถึงเวลาเพราะอันนี้บนทางราชการนิมนต์เขาต้องจัดพวกครูพวกอะไร เป็นประจำประจำห้อง พอพอเช้าแล้วเขาก็เอาสำรับอะไรอะไรไปเตรียม เราไม่สนใจสำรับ พอเริ่มออกบิณฑบาตดีนะที่ออกมาคนเดียว พระทั้งหลายที่ไป ท่านกับฉันของท่านแหละเราไม่ได้สนใจละ เราก็ไปของเรามา ทางนี้บอกลูกสาวว่าพ่ออยากใส่บาตรเป็นกำลังว่าว่างั้นนะ วันพรุ่งนี้พ่อต้องไปใส่บาตรถึงเวลาให้มาบอกพ่อแล้วพ่อพ่อจะใส่บาตรด้วยว่างั้น พอ พอลงไปแล้วก็ดู บอกลูกนะ มีเรื่องแปลกอยู่นี่นะลูกดูนี่ดูพระองค์นี้สิว่างั้นนะ วันนี้เปิดสบ้างตามความจริง ก็เราก็เดินไปคนเดียวเราไปบิณฑบาต บอกลูกลูกสาวก็ยืนรออยู่ใส่บาตรเนี่ยลูกดูที่นะ ดูพระองค์นี้นะว่ากัน เราได้รับคำยกยอข่าวนั่นแหละนะ เราอยู่ เมืองไทยมากี่ปีกี่เดือนแล้วไม่เคยได้รับคำยกยอวันนั้นได้รับยกยอแล้วนะ พ่อกับลูกสาว ยืนรอใส่บาตรพ่อ พ่อเลยบอกลูกลูกดูสิดูพระองค์นี้สิ ดูพระองค์นี้ว่าทำไมสง่างามมากพระองค์นี้ ว่าอย่างนี้นะเดิน เดินนี่อย่างสง่าผ่าเผยองค์เดียวมาความสังรวมระวังเรียบไปแล้วดูที่ลูกดูที่ดูพระองค์นี้นะพระองค์นี้จะไม่อยู่แถวนี้ละว่างั้นนะ พระองค์นี้ต้องอยู่ในป่าว่างั้นนะ บอกบอกลูกก็เดินเข้ามาเดินเข้ามา เด็กเขาเป็นหัวหน้าตบเออ เขาพูดกับลูกสาวเขาลูกสาวรอใส่บาตร วันนั้นพ่อมาใส่บาตรด้วยพ่อพ่ออยากใส่บาตรเป็นกำลังไว้ พอมาเดินเข้ามานี่ที่ลูกดูที่เนี่ยว่าพระองค์นี้สง่ามากแล้ว ดูถ้าทางการเดินไปไปกันมาความสลัวระวังดูที่ลูกสวยงามมากนะไม่พระนี่ไม่อยู่ในแถวนี้ละว่ากันอยู่แถวไหนค่อยทราบว่ากันพอเข้ามาก็ มาก็นิมนต์เราเขาไปรับบาตร เขาเรารับบาตร เราก็ขันเทขันเทหรืออะไรใส่อันหนึ่งแล้ว เราขยับออกปุ๊บปั๊บใส่เราก็เลยรับอีกพอรับที่สองแล้วยังจะเอาอีกที เอาอีก ถึงถึงสามถึงสองแล้วเราบอกให้รอให้องค์อื่นรับบ้างว่าว่ากันพาท่านบิณฑบาตด้วยกันมาแถวนี้แหละว่า ให้ให้ท่านบ้างบ้างว่าโอ้ยผมมีเยอะอยู่ข้างบนว่ากันอาจารย์มาอยู่ข้างบนฟาดซะนี่เลยได้พาลูกแล้วใส่บทเลย ที่ยกไปนั่นแหละเทใส่บาตรเราเต็มบทเลยนะ บอกเขาเลยไม่ฟังเลยไม่สนใจมีแต่จะลุมด้วยพ่อกับลูก ใส่เสร็จแล้ว นึกไปแล้วแล้วนะไม่แล้วนะ พอใส่บาตรเสร็จแล้วอ้าวมันก็เต็มบาตรแล้วจะไปไหนดีแล้วอ่ะ ก็มันเต็มบาตรแล้วเดี๋ยวจะไปข้างหน้าไม่ได้แล้วนะก็มีบ้านอยู่ข้างหน้าล่ะเดินไปรับเขารออยู่แล้วนั้นไปรับกันซะก่อนเขาก็เตรียมปุ๊บปั๊บลงไปเขาแปลกระบังเขาเขาลงมา แล้วมา รอเทบาตรเรา พอใส่บาตรปั๊บแกก็เอารถแกแกเป็นหัวหน้าตวแกมีรถ ปุ๊บปั๊บ เอาบาตรเรามาเทเสร็จ เรียบร้อยเต็ม นะ เทบด เราจะกลับเอาท่านนกกลุมจะคอยรอใส่บาตรก็รอใส่บาตรเลยฟาดทีเดียวเลยเต็มบดเลยว่าแล้วกลับมา นั่นละที่ว่า จะ ผมได้ยินชื่อเสียงท่านอาจารย์มานานแล้วนะผมจนหมดหวังแล้วนี่แหละที่ผมดีใจบ้างว่าที่แรกผมอยู่ทางบางตบอยู่หนองคาย เข้ามากันตอนนั้น ถ้าผ่านหน้าฝนก็ เลอะไปด้วยขี้ตมขี้โคลนเข้าไม่ได้ถ้าหน้าแล้งก็เต็มไปด้วยทรายรถเข้าไม่ได้ แล้วก็จากนั้นก็เลยย้ายไปทางอุบล จนกระทั่งย้ายมาทางนี้หมดหวังว่า ว่าจะมากราบท่านอาจารย์ที่ไม่เคยในวาสนาวันนี้ผมมีวาสนาว่าพูดน้ำตาร่วงนะไม่ใช่ธรรมดานะ ผมหมดหวังแล้วก็มาเจอที่ตอนที่ว่าหมดหวังแล้วว่าอยู่หนองคายจะว่าหาท่านอาจารย์ก็ว่าอะไรแล้วย้ายไปอยู่อุบลย้ายจากอุบลก็ไปนราธิวาสนั่นเรามาเจอกันที่นั่นล่ะ ทีนี้พอมาก็ใส่บาตรหมดแล้วไป ตาวันนั้นตามทั้งวันเลย ตวคนนี้นะ งานการไม่สนใจเลยเอารถ รถของแกนั่นแหละพาเราไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่บริการทั้งวันบอกให้ไปทำงานไม่เป็นไร ผมมีลูกน้องผมสั่งลูกน้องแล้วว่ากันนะเลยบริการเราทั้งวันเลยในวันนั้นนะชื่อพันโทวีระเราเลยจำได้ แกพอใจพูดจนน้ำตาร่วงร่วงนะ นี่ครั้งสุดท้ายแล้วที่นี่นะ พอ เสร็จการแล้วก็ มาแกแกรออยู่ที่ห้องเราพักกันละ ไม่ไปทำงานที่ไหนเลยนะ เฝ้าพอตอนกลางวันก็ไปพาไปเที่ยวทางโน้นทางนี้ซอกแซกซิกแซกไปหมด บอกให้ไปทำงานก็ไม่ยอมไป ผมพอใจแล้วผมมุ่งใส่ท่านอาจารย์มาตั้งแต่อยู่หนองคายหมดหวังฟาดไปอุบลก็ยิ่งยิ่งหมดหวังนี่ฟาดลงมาทางนี้แล้วหมดหวังใหญ่แล้วเนี่ยทำไมมาเจออย่างนี้เดี๋ยวแก้วแก้วดีใจพูดน้ำตาร่วงเลยนะนั่นแหละ ที่นี่พอไป รับอะไรเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว ในงานเขาเขาถวายมากมายของ กอพระเลิศเถิดถึง มาก็วัดประชาภิรมย์ละ มีพระวัดนี้มีมีกี่คณะเราถาม ให้ให้ไปถามดูมีกี่คณะ แล้วก็ถามคณะแล้วเราก็จัดเอาของทั้งหมดนี่ละที่เขาถวายเรา เอาไปแจกพระตามคณะต่างๆให้หมดเลย เราไม่เอาอะไรเลยละครับ เหตุตอน อ้าวท่านไม่เอาอะไรเลยแล้วเอาแล้วเอาบุญแล้วเราว่างั้น โอ้ยไม่เอาอะไรเลยวะ เฮ้ยบทเวลาเราจะมาเลย ก้มน้ำตาร่วงร่วงร่วง แล้วหมดหวังแล้วที่แต่นี่ผมแต่ก็ยังมีหวังที่ได้พบท่านอาจารย์เป็นครั้งสุดท้ายต่อจากนี้ไปจะไม่ได้พบท่านอาจารย์อีกแล้วว่างั้นนะ ก้มหน้าน้ำตาร่วงผู้ชาย น้ำตาร่วงเราก็เลยขึ้นรถ มาก็มาขึ้นเครื่องบินที่อะไร ปัตตานีนี่ที่ไหนลืมแล้วขึ้นเครื่องบินกลับแล้ว ตั้งแต่นั้นมาก็เลยไม่ได้พบกันอีกนะทนผ่านนี่นะแต่พูดถึงเรื่อง แกพูดกับลูกสาวแกว่าพระองค์นี้สง่างามมากนะลูกนะดูดูเลยดูที่ลูกบอกให้ลูกดู นี่เราก็ได้ไปฟังคำยกยอเขานั่นแหละเอาดูนะลูกนะดูพระองค์นี้นะ ดูที่เวลาเดินมา ท่าทางสังรวมระวังสง่าผ่าเผยว่า พ่อก็ไม่เคยเห็นพระองค์นี้จะไม่ใช่พระแถวนี้แหละลูกว่างั้นนะ พูดกับลูกอยู่ตอนที่เรายังไม่มาพอจะออกแล้วก็เทหมดเลย ไปรู้จะตามไปเอาอีกแหละ จากนั้นเฝ้าทั้งวันเลย เฝ้าเราทั้งวัน แล้วก็เลยไม่พบกันอีกแล้ว ชื่อพันโทวีระแกเป็นหัวหน้าตม เขากันดีนะผู้ชายเวลาจะจากแกว่าเนี่ยก้มหน้าเลยน้ำตาร่วงร่วงคือแกเห็น ว่าอะไรอะไรก็ตามเพราะมาในงานที่บนที่บนแทนที่จะเอาอะไรตามเขาถวายไม่เอาเลยให้ไปแจกคณะนั้นกี่คณะเราให้เอาไปแจกหมดเลยเพราะมันของมากต่อมาก นี่แหละ เดี๋ยวเวลาจะมานี่แกก้มหน้าก้มหน้าแล้วน้ำตาร่วงเลย จากแกว่าก็ว่าขึ้นเครื่องบินปัตตานี นราธิวาสนั่งรถยนต์มาก็ขึ้นเครื่องบินปัตตานีแล้วแต่นั้นไม่ได้พบกันอีกเลยนะ แต่แกคงเกษียณแล้วแล้วนานแล้วนะ แต่พูดถึงเรื่องผู้ชาย ที่น้ำตาร่วงน้ำตาร่วง คือพันโทวีระนี่นะ ที่กระซิบบอกลูกสาวให้ดูดูที่ลูกดูที่ลูกว่าโอดีแปลกอยู่นะว่า คบขันกระซิบบอกลูกด้วยดูที่ลูกดูที่ลูกด้วยนะจนกระทั่งถึงว่ารับบาตรเลยนะ คบขันดีอยู่นะ จากนั้นมาเขาไม่ได้ไปอีกนะนราธิวาสไม่ได้ไปอีกเลยเพราะนี่ไปในงานเขา ในงานเขานี่บน กระทรวง พวกมหาดไทยนะ กระทรวงมหาดไทย ตอนนั้นใครนะเป็นผู้ใหญ่ในกระทรวง ถ้าเขาได้บนเราไป แล้วไม่ได้ไปอีกเลยจนกระทั่งบัดนี้นะ นราธิวาสไม่ได้ไปอีกเลย ปัตตานีเหล่านี้ไม่ไป สงขลาหาดใหญ่ไปบ่อยแต่เป็นที่ว่าผ่านผ่านผ่าน ไม่ได้ไปซอกแซกซีแซกก็คือทางภาคใต้เรา ภาคอื่นภาคไหนไปหมดแล้ว วันนี้มีอะไรบ้างไม่มีอะไรก็ไปแล้วนี่
วนิดาหนองคายครับ ทำบุญอุทิศ
เฮ้ย
ชื่อวนิดาจากหนองคายนั่นแหละครับ
เฮ้ยวันนี้นี่ไม่ใช่เหรอ
ครับ
เออ
อุทิศให้
ก็เคยไปบ้านแล้วนี่
คุณทวีโรจน์ครับ
อืมนี่เคยไปบ้าน สองสามผลแล้วบ้างเหรอ
สองคนนะครับ
ไปไหนล่ะดักเอาให้เข้าบ้านอยู่
ครับครับ หน่อยพ่อเข้า
เหรอ
ไอ ซี ยู
ใคร
ขอไอ้หน่อยสวนแจ้งธรรม
รวย
หน่อยหน่อยสวนแจ้งธรรมหน่อย
เออรวยเออ
อ่า
เผื่อทำ
พ่อเข้า ไอ ซี ยู
โอ้พ่อ
ครับ
เออก็ทราบว่าป่วยตั้งแต่แกมานี่เมื่อเร็วๆดีนะ
เลย นะ นะเลยถวายสองพันบาท
แกมา เออ แต่ว่าจะต้องรีบไปว่าพ่อป่วยว่างั้น
ครับ
ที่หน่อยแกถอดเทป แล้วเทศตอนกลางคืนที่สวนธรรมแกเป็นคนถอดเทป แล้วเทศจบแล้วก็ถอดถอดที่นี่ แล้วออกพิมพ์กันเรื่อยๆไปเรื่อยๆแกเป็นอยู่ห้องประจำ
ครับครับ
ห้องถอดเทปของเราที่เราเทศสอนธรรมทุกวันแกเป็นคนถอดเทป เออว่านี่ไป เอาของไปโรงพยาบาล สังคม เออมันจวนตายแล้วที่เที่ยวซอกแซงแล้วนะ เออจวนตายแล้วเดี๋ยวตายแล้วมันจะไม่ได้มาว่า ไป โรงพยาบาลสังคมว่าของแล้วก็ไป ตัดจากแถวนั้นอ่ะริมแม่น้ำโขงตัดเข้ามาทางนี้ มันมีทางมาโดยลำดับลำดา มาออกทางน้ำโสม น้ำโสมอะไร ออกมาทางบ้านผือเมื่อวาน เข้าไปดูแล้วตัดมาทางนี้แล้วมาเลย ทางบ้านผือเมื่อวาน เอาละให้ฟังให้ฟัง อิชิตาปฏิตาโตภาภิปเววัสวิสัตโต สัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปนารโสยถาวิโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวัชสังตุสัพพโลโค ยะสโตวาเตภวัตวัตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีสนิจัง พุทธาปจายโยสตารโอธรรมาวาทาเต อายุโยโสขังภาลัง เอาละดิ เอาละเลิกก่อนละ